ติดตามข่าวสารและความบันเทิงได้ใน Dailynews Live ขีด ที เอช นะคะ อย่าลืม subscribe เยอะๆกันนะ
กรณีของคุณพิเศษนาคพันธ์นะครับผู้ช่วยเลขาธิการปปชนะฮะที่ไปมีเรื่องมีราวกันใน
อืม แท็กซี่
กับแท็กซี่เนี่ยนะคันหนึ่งที่ขับรถเข้าไปใน
อืม ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
ศูนย์ราชการที่ถนนแจ้งวัฒนะก็ปรากฏว่าไปชักปืนลงมาขู่นะต่างฝ่ายต่างก็บอกว่าถูกปาดหน้ากัน
อืม
นะถูกบีบแตรไล่นะสุดท้ายคุณพิเศษถูกแจ้งข้อหาไป
ครับ
สองสาม ข้อหา
ครับผม
พกและมีอาวุธปืนอะไรเนี่ยนะก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ครับ มีความเคลื่อนไหวของคุณปรเมศวร์อินทรชุมนุมนะครับรองอธิบดีสำนักงานชี้ขาดคดีอัยการสูงสุดนะครับบอกว่าตั้งใจดูโพสต์แต่ว่าทนไม่ไหวครับบอกว่าคนระดับปปชเนี่ยระดับสูงเนี่ยชักปืนเล็งไปที่แท็กซี่เนี่ย
อืม ครับผม อืม
เพียงเพราะโมโหอันเกิดจากการขับรถเนี่ยแล้วยังมีหน้ามาอ้างว่าป้องกันตัวป้องกันภยันตรายอันใดไม่ทราบ
อืม ครับผม
ไม่เข้าปอาญามาตราหกสิบแปดหรอกครับ
นะ
อ่าผมว่าไม่ใช่ข้อหาทำให้ตกใจกลัวนะ
อืม
มันเป็นพยายามฆ่าเสียด้วยซ้ำลองขยายภาพดูสิ ถ้านิ้วอยู่ในโก่งไกปืนเนี่ยตั้งไปเลยครับข้อหาพยายามฆ่า
อืม
นะเพราะว่าถ้าเขาโมโหเพิ่มอีกนิดนึงเนี่ยใครจะไปรู้ว่าเขาอาจจะยิงก็ได้
อืม
ลุงวิศวะสองมาอีกแล้วครับ ไปสู่ราชการจะพกปืนทำไมเดี๋ยวนี้เศรษฐีไปชมป่าก็พกปืน
เออ
ปลัดไปทำบุญก็พกปืนปปปชไปธุระก็พกปืนขับรถบนถนนชนกันตายปีละหมื่นกว่า
อืม
นี่มาพกปืนมาพกอาวุธไปฆ่ากันบนถนนอีกเหรอเออถนนไม่ปลอดภัยสำหรับประชาชนจริงๆอ่าสุดท้ายคุณปรเมศบอกว่าอย่าร้อยคนแบบนี้เนี่ยมันเล็งปืนใส่ จะร้อยคนแบบนี้มันเล็งปืนใส่ตำรวจอัยการหรือศาลก่อนหรือครับจึงจะลงโทษฐานพยายามฆ่าก็เหมือนประมาณว่าคู่กรณีเป็นแค่แท็กซี่ใช่ไหมคุณทิ้งโทษมา
อืม อืม
อ่า
หวิวนะฮะเขาบอกยิ่งเป็นปปชเนี่ยพนักงานสอบสวนก็เกรงใจ
ใช่
ปล่อยออกหลังโรงพักไปเลย
อืม
เออจริงๆนะปืนเนี่ยได้ยึดหรือเปล่าเป็นของกลางเนี่ยริบเขาไว้ไหมนะฮะขนส่งน่าจะเพิกถอนใบขับขี่ด้วยซ้ำ
ครับ อืม
ขับรถต่อไปอย่างเงี้ยอาจจะมีคนถูกยิงสักวันหนึ่งก็เป็นพยานพยันตรายบนท้องถนนนะ
อืม
คือแต่เมื่อวานนี้ทางตำรวจเองก็ออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการไปค้นบ้านเพื่อจะหาปืน
อ่
อืม
แต่ว่ายังไม่ได้เข้าค้นแต่ว่าแต่ว่าท่านอาจารย์ปรเมศวร์เนี่ยท่านแสดงความคิดเห็นในแง่ของกฎหมายเนี่ยมาหลายต่อหลายครั้งและหลายต่อหลายเรื่อง
า กฎหมาย อืม ครับ
อันนี้อันนี้ท่านพูดก็น่าคิดนะ
ครับ
คุณไปดูมือที่อยู่ในไกหรือเปล่าทำนองเนี่ย
อ่านะ
และจริงๆผมว่าคนที่เป็นข้าราชการระดับสูงเนี่ยจริงๆความอดกลั้นอดทนต้องมีมากกว่าประชาชนคนธรรมดาสักนิด
ใช่
อืม
นึง
ใช่ใช่
แต่ว่าส่วนที่ว่าจะจะคดีมันจะอะไรยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวก็ผมว่าเดี๋ยวก็คงต้องดูอะแต่ท่านพูดผมก็ว่ามีน้ำหนักนะ
อ่า เออ
มีน้ำหนักผมเห็นด้วยนะผมเห็นด้วย
นะ เออ